เจี๊ยบพิจิตราโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นเรียกรอยยิ้ม แต่สามีโผล่คอมเมนต์แรงบอกเลยว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังสำหรับนักแสดงสาวสวยเจี๊ยบพิจิตราที่นอกจากความสวยแล้วความอารมณ์ดีก็ต้องให้คะแนนแบบเต็มสิบเพราะไม่ว่าเธอจะโพสต์ภาพหรือสเตตัสอะไร ก็มักจะมีคำคมเด็ดๆให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ อย่างล่าสุดสาวเจี๊ยบได้ลงรูปที่เธอกำลังกินมาม่าผัดขี้เมากลางกองถ่าย ซึ่งนอกจากความสวยแบบเกาหลีเกาใจที่แฟนๆโฟกัสแล้วยังสะดุดตาไปกับแคปชั่นกวนๆสไตล์เจี๊ยบที่เธอระบุว่า ถ้าวันนี้เรากินผัดขี้เมาที่กองถ่าย ตอนกลับบ้านเจอด่านให้เป่าแอลกอฮอล์จะเป็นไรไหมคะ งานนี้เมื่อสามีบอยอนุวัฒน์เห็นก็ไม่ปล่อยผ่านรีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า กว่าจะกินหมดกล่องด่านเป่าเขาเก็บหมดแล้ว ไม่ต้องกลัวทำเอาแฟนๆที่ผ่านมาเห็นต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวความน่ารักของทั้งคู่กันอย่างมากมาย พิจิตราสงวนศักดิ์ภักดี เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชื่อเล่นเจี๊ยบ เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากผลงานละครเรื่องตะวันยอแสงทางช่องสามก่อนจะย้ายเข้าสังกัดกันตนาด้วยละครเรื่อง บ้านรังนกไม้คู่กับจุลจักรจักรพงษ์และเรื่องคนทะเลทางไอทีวี พิจิตราเป็นหลานสาวของพันโทบุญผ่องสิริเวชพันธ์และแผนสิริเวชพันธ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี จบการศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์พิจิตราสมรสกับอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีโดยได้เข้าพิธีมั่นและจดทะเบียนสมรสท่ามกลางญาติผู้ใหญ่เมื่อวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสี่ ปี